สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานอาศัยในNorwayกับช่อง YouTube สาวอีสานในNorway Oslo กสิมาตำหมักม่วงโซ่ค่ะ มากระท่อมทั้งที่ขาดบ่ได้เลยหมักม่วง ตามจริงซื้อมาสี่ลูกค่ะ เน่าหมดเหลือลูกเดียวค่ะ โอ้ยเจ็บใจคักเนาะไปซื้อหมักม่วงร้านแขกเนี่ยอ้ายจะเป็นตัวไทยเฮาคักยังวะ ตอนแรกก็ใส่หมักพริกเด้อค่ะ ใส่หมักพริกครกนี่เอาไว้อยู่กระท่อมตลอดค่ะ ใส่หมักพริกแห้งหมักซีฟู้ดลืม
Så skal jeg filme den.
ตำหมักพริกค่ะตำหมักพริกห้อยหมักพริกคือหลายแท้ค่ะ คิดว่าต้องเอาออกอีกได้อนี่ค่ะอ้ายก็เรียนเฮือนหน่อยยังวะ
Er det på skitur?
หมักพริกหลายโพด เอาออกก่อนค่ะ เดี๋ยวก็พอไอ้บ่เฮ็ดงาน ไว้จะตำบักหุ่งต่อตัวซ้ำนี่บักพริกสามหน่วยพอประหยัดประหยัดบักพริกแพงก็เส้นหมักม่วงเนาะเส้นหมักม่วงเหลืองหมดโอ้ยคิดฮอดไอ้บ้านเฮาเด้หมักม่วงคือสิหลายตอนนี้หมักม่วงเพิ่นหน่วยตอนนี้น้อยหนึ่งหมักม่วงแขกค่ะหมักม่วงแขกซ้ำนี่ก็กินอิ่มอยู่ค่ะ กินคนเดียวบ่แม่นสิมีคนมากินนำอยู่ชูรสค่ะ ใส่ชูรสนิดนึง ตามด้วยน้ำปลาน้ำเอ้ย ตามด้วยปลาแดกค่ะปลาแดกปลาร้าขาดไม่ได้ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ ตอนไปเที่ยวเมืองไทยปีที่แล้วเลยซื้อปลาแดกมาใส่หลายบ่ได้เพราะว่าปลาแดกปลาแดกยี่ห้อนี้เค็มนิดนึง สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือผงนัวใส่ไปหลายๆใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาค่ะเป็นตาซิโตนน้ำปลายังวะไอ้บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อขวดน้อยมาไว้ค่ะ ก็เลยต้องห่อมาลืมข้าวยังวะมากระท่อมแบบไป ตอนมานั่นบ่คิดสิอยากหยังเดะพอมาฮอดโอ้อยากใครแน่ว่าเตรียมพร้อมมาแล้วค่ะ เตรียมพร้อมเครื่องปรุงเครื่องอะไร ก็ตำตัวตำยั่วๆเขาว่าครกก็ครกให้ก็ครกการ์ตูนค่ะครกน้อยหน่อยหมู่ให้มาค่ะหมู่ให้มาก็เลยเอามาไว้กระท่อมครกอยู่บ้านใหญ่ล่ะโอ้น้ำลายเหี่ยอืมอืมบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มแล้วค่ะผ่านผ่านผ่านสุดยอดเลยเผ็ดนิดนึงค่ะ เป็นคนบ่มักเผ็ดแต่กินเผ็ดได้ค่ะ เป็นคนกินเผ็ดบ่ ได้แต่ว่ามักเผ็ดอืม
Hva søren? Jeg kan høre lyden veldig bra.
กินไปนำอัน อันนั้นไปนำ
Jeg hører musikken veldig bra.
Hæ?
Jeg kan høre musikken.
โอ้เติมน้ำตาลนิดนึง กัญญาณัทกินตำมะม่วง ถ้ามาช้าหมดก่อนนะ เปิดลูกสาวมากินตำมะม่วงค่ะ นอนอยู่กระท่อมส่วนโต กระท่อมน้อยเพิ่นวัยรุ่นจะสิละ เก็บโตดีคัก เห็นหน้าก็คือตอนกินข้าวมาม่าไม่เหลือไว้ให้นะถ้าช้า โอ้ สุดยอดค่ะ สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง เสียดายหน่อยโพดค่ะ ตามจริงปกติสิซื้อลูกมักใหญ่นะ อืมพ่ออยากเรียกคกวิลเลียมวิลเลียมกินด้วยไหม
Hæ?
กินด้วยไหมตำมะม่วง
Nei.
วิลกิสมาแกนะคะแล้วแล้วซ้ำนี่ก็แก้คัดไปได้เด้อค่ะเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งโซ่ฝีมือตำหมักม่วงตำหมักม่วงจักหน่อยนี่ก็สิไปเก็บบลูเบอร์รี่มา เก็บบลูเบอร์รี่มาอันนั้นเด้อบลูเบอร์รี่มากินตำแซ่บเปียอืมมันช่างสวรรค์จริงๆ ผู้ใดมาซาก็บ่ได้กินเด้อเอิ้นแล้วบ่มาก็บ่ได้กินค่ะ Kan du ringa Vil ring ring William? อืมได้ฟีลขนาดอะคือถึงเมืองไทยเฮากินตำส้มอยู่ไอ้ชายหาดเนาะนี่กินไปนำกับเบิ่งวิวทะเลไปนำกินแล้วก็สิลงไปชายหาดค่ะ ไปชายหาดแล้วก็ไปช้อปปิ้งตัวอืมอืมกินด้วยหรือเปล่ามะม่วง ลูกสาวมาแล้ว เกือบหมดนะกันมาสามหมดอีหลีเด้อบ่ได้ห่วงเด้อค่ะแซ่บอีหลีค่ะ สงสัยสิได้โทรบอกให้หมู่ซื้อมะม่วงมาให้อยู่ค่ะ เพราะว่าเขาบ้านเขาอยู่แถวใกล้ๆนี่ล่ะค่ะกระสันก็ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็กินมะม่วงก่อนค่ะ ลูกสาวมาก่อนเดี๋ยวเขาสิโมโหสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาดาฟาดิกินหรือเปล่า กันว่าละ
Ja, det er sånn lang. Den er obligatorisk er fire. Obligatorisk, det står jo at det bare er for de som er over femti år, da.
Ja. Sukker, chili, fisk.
Vennligst fyll ut vedlagte skjema dersom du er over femti år.
กินมะม่วงบ่อิ่มค่ะ ตามด้วยบลูเบอร์รี่ค่ะ ไปเก็บเอาข้างๆนี่แหละ ใส่พริกป่นค่ะ ใส่พริกป่น ใส่พริก
Men den får jeg ikke knekt, da.
ใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาหลานบอกว่าคือเหม็นคือควายแท้ว่าซะ
Hvis jeg fyller ut på
เอาเหม็นคือควายแล้วเนาะน้ำพริกก็ สวดค่ะสวด การันตีความแซ่บค่ะ สตรอเบอรี่ใส่พริก ใส่เกลือ ใส่ปลาแดก เบิ่งลิ้นเด้อค่ะ เบิ่งลิ้น